สวัสดีพี่น้องสวัสดีอีกรอบนะคะตอนบ้านลุงอ้วนเลยพี่น้องเอ้ย ลุงอ้วนกำลังมาแต่ไล่งัวพี่น้อง สวัสดียาย
สบายดี
<laughs> ล่มก็บ่เอาไปไล่มาแต่ไล่งัวนั่น
มีไล่ลานมันจะเด็ก
เออตากฝนมาว่าสั่น
โลกมันจะไปทางใดก็มัน
ล่มก็บ่อยู่ยิงล้านได้สะ
จะนะ ยิงล้านกระโปง
เอานั่นนั่นบ่
อืม
อิหยังอันนี้นะ
เออ
บ่นึกว่ากองข้าวเอาเฟืองทมไว้ เฟืองเอามาแต่ไสอันนี้นะพอได้สีขาวแล้ว
เพิ่งมาใช้นา
อันเกี่ยวแล้ว
แต่ปฏิเกล
เออ
มาใช้นาลาด
อ๋ออ๋อ นางล้านน่ะบ่ได้อยู่
บ่
เอานางพอไปใช่เลย
ไปเจ้าเจ้า
นางมือบ้านบ่
บ่
แนวใด
มันไปหามาหู
เออนางไปหากิ๊กบ่คือแนวใด
มันไปหา รับจ็อบบ่
<laughs> ไม่ได้อะไรมาให้นี่ได้แต่หมูนี่แหละสิมาแบ่งให้จักหน่อย เพิ่นสิเอาลงไปให้อันร้านเฮ็ดสิ้นหลอด ขึ้นมาส่งร้าน
ร้านไปใช้เฮ้ย
ร้านอันของข่าวของเฮียนอยู่พุ่นน่ะเด้ก็ขึ้นมาหาน้อง เดี๋ยวสิไปแบ่งหมูให้เพิ่นหน่อยหนึง
บ่
ตื่นบ่บ่กล้ากินบ่ เดี๋ยวสิมาแบ่งหมูให้เพิ่นพอได้อัน เพิ่นลาบพี่น้องเอ้ย ไม่ได้อะไรมาฝาก
ไปยัง
อาสิมาแบ่งหมูพอได้ไว้ให้ปิ้งให้ลาบ
แบ่งให้เธอไปลาอยู่บ่ละเฮ้ย
เอากระลายเจ้าเสีย
โลหนึ่งบ่นะนะ
สองเพิ่นเสียลงไปเฮ็ดหลอดไว้ให้ร้านเขาโรงเรียน
จ้า อืม
กินข้าวกับหยังล่ะลุงอ้วน
ไปปลากินไหม
บ่นะเฮาก็กินละล่ะสิแบ่งแต่หมูนี่ไว้ให้
คือเบอร์เลยบ่
ว้ายมือดะว่าผู้บ่น้องเอ้ยฝนฟ้าคะนองกระจาย
เกี่ยวข้าวเลยบ่
หยังข้าวเฮามีแต่ข้าวกลาง เป็นอะไรพักมีซีซ้อมนะ งามอยู่ดินะ
เปื่อยไปแล้ว เปื่อยไปแล้ว
เอา
เลิงไปแล้ว
โอ้ยอุกอังเลยเนาะ แห้งกับบริขายเพิ่นแห้งกระเลิง อ่ะ สองคน
อืม
ลาบคาบหนึ่งค่ะ ใส่ตู้ไว้ให้ หญิงร้านกระปวงพี่น้องบ่เห็นค่ะ ปวงเรื่องพักมีซีซ้อมนาง
เออ
บริค่าได้ขายเนาะ
ยัง
อุกอ่างทางใจ
จะได้ได้ของนางน่ะมันใหญ่เลย ของดิฉันสิ
ของเจ้าน่ะเปื่อย
ยังขาด
โอ
ขาดขาดอ้ยู่ว่าปตุทีจะดอก
<laughs>
ฮ่าฮ่า
จนจักว่าไปตัวที่แล้วบักคานี่
เรียกว่าไปทั่วที่นะคะนี่
เหนื่อยน้ำเด้เนาะ
อืม แห่งเบิร์ดเท่านะเฮ้ย
ฮะ
ทืนระเบิดเท่านั้นลูกผางมาให้แล้วก็ไปซื้อหัวผักเบิด
อืม
แล้วก็เปื่อยเบิด
ป้าลงไปส่องบังพักป้า
ไป
โหมึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยเจสีสิได้ตากฝนลงไปละค่ะ แต่ไปไปเบิ่ง สวนผักลุงอ้วนก่อน เป็นแนวเลอ เพิ่นสิเอาบักฮุ่งลงให้ลงไปต่ำ ยิงล้านก็ไม่อยู่ค่ะไม่รู้ไปไหน เธอปวงเธอเครียด เรื่องผักเรื่องมีเพิ่น อัปเดตสวนผักเจลาดลุงอ้วนกันพี่น้องเอ้ย เจ้าของผักก็ไม่อยู่ค่ะ ฝนกระนำ เอออันนี้นางโลกขาย
นางลงขายแล้ว
อืม เท่าไรแล้วเดี๋ยวนี้นะขึ้นราคาแล้วบ่
โลหนึ่งสามห้า
เช้าหาแล้ว
จ้า
อืม ก็ยังโออยู่เนาะของนาง
นาง อืม นางกับไปหาลูกค้านางกะ
โอ้โอ้ สามสี่แปลงของเจลาดนี่พี่น้องเอ้ย
เออของเจลาดไงพอขายแล้ว
เอองามอยู่ของนางนี่
งาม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 
โอเคอยู่ อันนี้นางกำลัง สีลงไม้อีก
อืม
ไปเบิ่งของลุงอ้วนทางผู้ค่ะ ของลุงอ้วน ลุงอ้วนคนสวน
อืม
<laughs> สิบ่มีแห้งเฮ็ดสวนเลยแหละเนาะขนาดนี้
บ่มีแฮงเฮ็ดสวนแล้วแหละ
อันที่โป๊กไว้เด้ลุงอ้วน
เบี้ยมัน
อ๋อ
กำลังกล้ามัน
อืมอืมอืม เด้กานั่นอยู่ คนกะลง
เด้เลยคันฝนลงมาอีกมันก็เปื่อยแล้วนี่นะ
งานบ่
เออ เพราะว่า
อุกอ้างแล้วก็ทั้งใจ
อืม
กำลังงามอยู่เนาะ หากเฮ็ดได้ผู้ฝนกสิมาพอฝนแล้วพี่น้องเอ้ย
งามแล้วเนี่ยเป็นยังเหลืองเลยในฝนก็มา
เออ ฮะ <laughs>
สวยซ้ำซากซ้ำซ้อนพี่น้องเอ้ยพัดพอยายอ้วนนี่กำลังขึ้น ฝนก็มาอีกแล้ว
เนาะ
เทวดาก็มากลั่นแกล้งคนแก่นะจ๊ะ จะเอาแรงที่ไหนมาทำสวน
<laughs> บ่มีกำลังบ่มีกระจิตกระใจแล้วนะ
พอมีกระจิกกระจายลงที่ไรก็หลบลงที่ไรก็หลบ
<laughs> มีแตลบมีแตลบ
มีแต่หลบมีแต่หลบ
มีแต่ขาดทุนเพราะว่าปลูกผักกับพี่น้องเอ้ย
มีแต่ขาดทุน พักกับพี่น้องเอ้ย
<laughs> คุณอ้วนลงสวนคนสวนที่ไม่มีแหงแล้วป่ะวะ
เออบ่มีแห้งแล้ว ได้กำลังสิขึ้นกันคน
เนาะ
คนประมาณนี่ค่ะ โอเคอยู่
เนาะ
เบิ่งดูเขาเกิดกัน
งามอยู่ได้นะเคี้ยวอือลืออยู่ ฝนผัดจังได้หมอหมานะได้โลโลอ่ะอยู่ผู้มืดโลโลอ่ะมาอีกแล้ว
เออ เทวดาก็มากลั่นแกล้งคนแก่ น่าสงสารคนแก่
อ่างทางใจ
ไม่มีแรงจะทำสวนอีกแล้ว
<laughs> ตอนนี้
กินยาสมุนไพร
กินยาสมุนไพรป่ะเนี่ยน้ำมัว
มดลูกหย่อนหย่อนแค่นี้แค่นี้
<laughs> น้องเจ้าก็ให้เจ้า <laughs> ยังย้อนอยู่บอกคุณยายรุ่นนี้แห้งกะย้อนป่ะวะ
ทำงานหลายทำงานหลายทำสวนหลายมดลูกหย่อนแค่นี้ก็กินยำต้มสมุนไพร
<laughs> เออดึงมดลูกขึ้นบ้านนะ
มดลูกหดเข้าอู่
<laughs> พี่น้อง <laughs> ลูกอ้วนน่ะเฮ็ดสวนหลายจนมดลูกย้อนมาวะ
เออเห็นสวนหลายเจอฝนลูกหย่อนพี่น้องเอ้ย
<laughs> ขนาดลูกอ้วนยังกันซ้ำนี่ทุกข่อยสิซ้ำได้ใช่ปะ
หากำลังลงพวมีแหงดีใจเหรอ
เนาะ มันกำลังงามเพราะว่า
สุดดีว่าสิได้เงินแล้วบัดว่า สาธุเทวดาเอ้ยสงสารคนเฒ่าคนแก่เด้อ
อย่าตกลงมา
อย่าตกลงมา
ซ้ำนบไปเพิ่นตก
เออตกลงมากูสิอ้าด่าใส่มันบ่
<laughs> เฮ็ดแนวใดแล
เอ้อ
วเฮ้ยเฮาแต่งบ่เป็น
แบ่งบ่เป็น
อ่างทางใจ
บัดอยากดำนาบ่หันพว่าบ่ตกในฝนกะ
เออ เฮ้ย นี่ก็แข่งฝนขึ้นมาส่งหลานก็ได้ ลงนี่ก็คันตกมาแล้วก็ได้แข่งเพิ่น สิมาขอบักฮุงเพิ่นลงพอได้ลงไปต่ำ พี่น้องเอ๋ยต้นใดมาต่ำแซ่บ
เอาแม่เอาโลด เฮ้อ
ต้นใดมาต่ำแซ่บกรอบๆ
แซ่บเมื่อได้ทำโฮมนะ
แนะนำ เหรอเอาจากลูกหนึ่งดอกนัก
โอ้ยเอาสองสามลูกลายมือกันได้เฮ้ย
<laughs> มันบ่น่าดอกเนาะ
เออ
<laughs> สิมาลักบักฮุงเพิ่นกันค่ะบ่ได้ลักดอกค่ะ ต้น
สี
ฮะ
ต้นนี่กันจำเอาใบลายมือ
เนี่ย
จะได้อีลานเพราะอะไรนะ
โอ้นางล้านมาแล้วพี่น้อง
ยิงลานมาแล้วยิงลานมาแล้วเราเข้าเอา
เจล้านมาแล้วเจล้านมาแล้วจักนางมาแต่ไสนางไปหาอันลูกค้าบ่จักค้าไปหาออเดอร์บ่จัก
ต้องการชูมือชูมือใช่ไหม
เดี๋ยวสิให้นางมาปิดให้ซะนางจังฮู้ เจล้านคนสวนลุงอ้วนก็คนสวน อันนี้นางกำลังถากทางหญ้าออกพี่น้องเอ้ย กำลังสิลงไม้อันนี้ก็เผาแกบใส่แล้วเรียบร้อยนะคะ มะละกอนางกระดกดก ก็เลยขึ้นมาแว่เพิ่นแต่ว่าบ่ได้อันอิหยังเออได้อยู่ ได้หมูตอนหนึ่งให้เพิ่นพอได้อัน
เฮ้ย
เฮ็ดลาบกินแมลง
โตอะเทตาบ่มันบ่
มาแต่ไสโอ้ย
มาตะบ้าน
เมื่อบ้านผู้บ่ เนี่ยเนี่ยพี่น้องเอ้ยกำลังงามพักก็ได้
เออ
พักนั่งก็งามงามพอ
ลุกไหม
มีออเดอร์ข้าวอีกบ่เอ้ย
เอาเด้อเขาฮัลโหล
นั่นเด้มีออเดอร์ข้าวอีกแล้วหญิงเอื้อยค่อย ยินดีด้วยค่ะ
เริ่มไป
ยินดีด้วย เดี๋ยวฉันก็จะซื้อค่ะ ฉันจะซื้อผัก ลุงอ้วนกับเจ๊ล้านคนละแสนค่ะ
สบายดี
<laughs> สวัสดีค่ะ คุณไปไหนมาเพราะว่ามาไปเมื่อเมื่อบ้านพี่น้องเอ้ย เพิ่นฮักก็มา วันนี้เจ๊ศรีจะมาซื้อ ซื้อผักลุงอ้วนกับเจ๊ล้านนะคะ คนละแสนค่ะ <laughs> ซื้อไว้ในนานนี่แหละค่ะ
ซื้อมาทำไม
ซื้อแล้วก็เอาไว้ตรงนี้ไง
ขอบคุณค่
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณล่วงหน้าค่ะเพราะได้ซื้ออัน หมากซื้อผู้บอกคือวันอะไรบ่แม่นไปโฮมซื้อแต่ยาได้เอ้ย
ซื้อยาแล้วยาจากเบิดแล้ว
<laughs> อีกแล้ว ยาคุ้มบอกคะ
มา กินยาดำผู้เฒ่า
บอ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 
เอาได้
อันเจลาดไปซื้อยาอันนั้น
ยาอะไร
ยาให้ หีเออ
<laughs> ซ้ำนี่ยังไงบ่พ่อบอกเอ้ยฮะ ด่างนะตบดังปึ้งปึ้งอยู่
มากินยาลดพุงนี่
โอ้ย
แค่นี้ก็ไม่พอแค่นี้ก็ไม่พออยากได้แค่นี้
มานบ่ <laughs> มานอยู่บ่ <laughs> มื้อนี้มีออเดอร์เข้าหาโลเอื้อยคอยว่าพี่น้องเอ้ย นึกว่าไม่เจอเธอ
ซักวัคซีนมาเมื่อย
อ่า
เมื่อวานนี้บ่ได้เวียก
เออคอยกับไปฉีดคือกันแล้วนี่ยังไม่ได้พักผ่อนเลยนี่
แล้วก็วินหัวแล้วก็ คลื่นไส้จะอาเจียนน่ะเหมือนกับ
สี่
ฮะ
สั่งของมันกูยังมีแห้งอยู่ได้มันมันที่มีโอกาสได้ขาย
เออ จ้า
ของอีเท่าวันตี
เออมันก็กำลังใหญ่ก็งามอยู่ได้ก็เคี้ยวค่ะอยู่ได้ของเจ้าก็ได้
กำลังง่ายแล้วปวดลงมาเลยมันเปื่อย
เพราะเขากำลังปลูกเนาะ
เออ อุกอ่างสั่งใจอ่ะอ่ะลกลกเอ้ยลก โอ้ยลกงามเอ้ยงามบ่อืออืออือ
เขาเกิดวันจันทร์
<laughs> บ่แม่นเจ้าเกิดวันเสาร์
เขาเกิดวันศุกร์
<laughs> วันศุกร์บ่
อืม
เออ เออฉันพอเอ้ยงามเอ้ยงามงามเอ้ย
นะเกิดวันศุกร์เบย วัน
ก็ห้าโลละกะโลละเศร้าห้าบ่
เดียวกับเอื้อยคอย วันเดียวกับเอื้อยโอ้ยสุพอจังว่า
ถือกัน
เออ
คือบ่คือการเบยดีใจนะเนาะ
เอา
คือกันอยู่
ก็บ่แล้วเฮ้ย
เอ๊ะ
แต่ลูกพ่อแม่เดียวกันกันยังดีใจบ่ได้คือกันได้ลุงอ้วน <laughs>
มันงามแต่ก็บ่โลกไปบ่เคยตัวไว้ให้มันใหญ่ก่อนทางก่อนคือว่า
ไว้ก่อนมันยังเคี้ยวอยู่
เอามันยังเคี้ยวถ่ายมันเรื่อง <laughs>
มันเลือกจะสิขาย
ถ่ายมันเรื่องจังสิขายเพราะว่าเออ
เอาตัวนี้ไปก่อนนี่
วันนี้เจสีก็ใจดีค่ะจะมาเหมาค่ะ สองแสนไปเลยเพราะคนละแสนค่ะ
ซอฟๆไปเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ เมากับซื้อก็ซื้อไว้อยู่นี่แหละค่ะพี่น้องเอ๋ยซื้อไว้ค่านานนี่แหละค่ะซื้อไว้เพิ่นไปขายต่อ
คือว่าโอ้โหมัน
<laughs> เพราะได้เพิ่นไปซื้อหมากซื้อผู้ลุงอ้วนก็ได้
ขอบคุณค่ะ
ซื้อกาแฟกาแฟเจล้านกะเพราะได้มีแห้งอัน
เป็นการดีคนแก่
มีแฮงอันมาเฮ็ดสวนต่อนะคะ
เบิดแล้ว กาแฟเบิดแล้วพอดีเลย
นะคะขอบคุณค่ะ
เบิดซองสุดท้ายเลย แล้วกันซับซินมาบอกเขาบ่อยากให้กินเนาะเขาจะ ให้กินกาแฟ
เอออย่าพากินหลาย มันกำลังอะนะ
เขาไม่ได้กินก็เจ็บหัวเขาไม่ได้กินกาแฟก็เจ็บหัว
อีกเลย
จะสิตายน้ำซีดยาจะสิตายน้ำหิวกาแฟกับปานนี้เออ
<laughs>
บอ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 
ไอ้ยากระอยากว่าแม่นหิวแนวอื่นป่ะ
หิวแบบอื่น
นั่นด
เออพาจะไปที่ให้
ี หันดีอย่าให้ลุงอ้วนได้เผา <laughs> นั่นดีว่าเราก็จะให้จะฝืนใจตันเพราะว่า
เมื่อย
หิวแนวอื่นมัน
คืดนำอำลำอำลำเพราะว่า
บ่ตั้งเมื่อยได้ฉีดยาเข็มสองนี่เมื่อยเด้อ
แม่นบ่เข็มก่อนจะบ่ออกอาการบ่
บ่บ่ได้เมื่อย
ถัง บริษัทสเต็ปปูรูแล้วมันนางเมื่อย
<laughs> แสดงว่ามันขาดมาโดน
มันค่าสเต็ปปูรูเมื่อย
ขอบเมื่อนั่นก็ขาดน้องสาวเฮ้ยเนาะน้องสาวผัดนอนคดอยู่ในแจนั่น
บ่บ่ได้อยากนะสิ
แม่นป่านค้อยค่อยก็ซื่อๆอยู่เออ
บ่ได้อยาก เออบ่ได้อยากซักบ่ได้อยากซีดเฮ้ย
เออช่วงนี้หืมฉันไม่ค่อยหาบหอยนะ <laughs> ออกไปเลย
ออกคลิปบ่ได้ออกคลิปบ่ อะไรสิบ่อัน สิบ่อันนั้นบ่
สีอหย่างคะติดเหลืองบ่ติดแดงอ้อยห้อย
บ่แล้วบ่แล้วบ่ยันว่าอันผิด กฎหมายเว้าบ่ได้
บ่เละ
อย่างหน่อยก็ติดเหลืองนี่แหละค่ะบ่ได้ติดแดงค่ะแต่เหลืองตลอด
ก็เหลืองไงฝนหักรักเหลืองเนี่ย
ผักเหลืองหมดเลยปะวะ
โรงงานบ่นาง
อ่ะลกไปลกไปเอ้ยอีน้องก็สิได้ อวยลงนั่นแหละค่ะจักหน่อยนี่ก็ได้เพราะว่า
มาดนแล้วเหรอ
สิได้แข่งฝนลงอีกแล้วพี่น้องเอ้ยขึ้นมาส่งร้านแล้วก็ ถือโอกาสแล้วก็ขึ้นมาแวะเพิ่นเลยซะหลายมื้อหลายวันแล้วก็บ่ได้ขึ้นมาหาเพิ่น
มาส่งร้านบอก ฉันก็ไปเมาหนังแอก
เฮ้อ
ไปอันพากันไปนวดไปซีดนั่นแหละกัน
เออ
มากมากเด้
เอาล่ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็
อเจซีเพิ่นมาซื้อผักนะพ่อใหญ่อ้วน
โอ้ ไม่ต้องออกสื่อก็ได้ค่ะ
คนสวน
คุณ
เขาได้ไป
ขอให้
ลุง
ซื้อกาแฟนี่
ธุรกิจของเจซี เอฟ ซี ของเจซีได้ร่ำรวยมีคนเข้าดูหลายๆมากมาก
จ้า ขอบคุณหลายๆ
คนรักก็ให้มาให้คนใบ้ก็ให้มาปัน
ขอบคุณค่ะ
มาบ่ทันให้มาแบ่งให้อีลูกอ้วนคนสวนเด้อเจซีเอ
โดย้กับเบิ่งกันไปซ้ำนี่แหละลุงอ้วน
ยโชคมาร่ำรวย ขอบคุณเอฟ ซี ของเจซีทุกท่านที่กับข้าวส่ง เบิ่งข้าวส้มข้าวแซ่เจ็บสีกดไลค์กดแซ่พ่อใหญ่อ้วนได้เด้อ
โดย จ้าขอบคุณหลายๆ
ให้มีเอฟ ซี ของเจซีหลายๆให้พุ่งทะลุฟ้าออกไปไปเลยค่ะ
ว้า
ขอบคุณค่
รัก
ขอบ
ะ
น้อยๆแต่รักนานๆค่ะ
คุณค่ะ
คลิปนี้เจซี่ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้พี่น้องเอ้ยสิได้ลงอีกละค่ะพอขึ้นมาแว่เพิ่นมาส่งร้านแล้วกะฝนมาละค่ะยีๆอยู่ดีค่ะ
ฝนก็มาเลย
ไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า